สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง นาทีอ่าเขาบอกจะแล้วข่าวด่วนสิครับ มีข่าวด่วนครับ เอาอีกแล้วครับ จระเข้พยายามจะสื่ออะไรครับ ถึงคำพูดของ อ่าหมอผี นะครับ เอฟ ซี ครับ ย้ำนะครับว่าสิ่งที่ผมจะพูดต่อไปนี้ เป็นเพียงแค่นิทาน เป็นเพียงแค่เรื่องสมมุติตัวละครทุกตัว ใส่เข้าไป เพื่ออรรถรสในการรับชมรับฟังครับสิครับ นะครับ สิ่งที่หมอผีพูดในครั้งนี้ ผมเห็นด้วยนะครับ ที่บอกว่า ตำรวจ ในนิทานเรื่องนี้ ตอนที่เจอร่างตุ๊กตาไม่กั้นไว้ไม่กั้นคือพูดง่ายๆไม่กั้นแนวเขต ห้ามบุคคลภายนอกเข้า นะนี่เป็นการงานทำงานทำงานสับเพ่าของตำรวจในนิทานเรื่องนี้ หรือเปล่า นะครับ ในสิ่งที่ หมอผีท่านได้พูดไว้ อันนี้ก็จริงครับ นี่นะพี่ครับการทำงานมันผิดตั้งแต่ท้องถิ่น นะครับมันผิดตั้งแต่เริ่มต้น ไม่กักบริเวณ ฮะฮะ คือมันต้องกั้นเส้นเหลืองๆเนี่ยเขาเรียกว่าเส้นอะไรผมไม่รู้นะ มันต้องกักไว้เพื่อไม่ให้คนเข้าไปเหยียบทีนี้เขาไม่กักคนก็เข้าไปเหยียบแล้วโทรฐานมันก็หายหมด เห็นไหมครับแล้วโทรฐานก็หายหมดคือสิ่งที่หมอผีพูดอะเขาพูดถูกนะ นักสี่ท่านครับนะ เออเพราะมันไม่กัก เรียกอะไรไม่กักบริเวณ กัน กันหลักฐานเนี่ยมันมันมันหายนะครับเสียหายหลักฐานมันเสียหาย ถ้ากักบริเวณไว้ปะเนี้ยนะครับมันมันทำงานง่ายขึ้นแต่ทีเนี้ยไม่กักปุ๊บเนี่ยหลักฐานมันแบบหลักฐานบางอย่างมันก็ถูกชำรุดไปหายไปอะไรบางอย่าง นะครับไอ้สี่ครับ นะ คือพูดง่ายๆคือสิ่งที่หมอผีพูดคือการทำงานของเจ้าหน้าที่เนี่ยไม่ได้มาตรฐาน ก็เข้าใจนะครับว่า เครื่องไม้เครื่องมือของท่านนะครับท่านไม่เคยตกอยู่ในคดีดัง มันเป็น อยู่นอกพื้นที่อยู่ภูธรอะต่างจังหวัดอะเหมือนเหมือนกันดารอะไรเงี้ยมันเครื่องมือมัน เครื่องมือมันไม่ถึงหรือเปล่า นิทานครับนิทานนะนิทานนะเรื่องสมมุตินะ ผมไม่ได้ว่านะผมพูดถึงนิทานจากดาวอังคารนะสิ เพราะฉะนั้นสิครับสิ่งที่หมอผีพูดเนี่ยมันเอ๊ะนะ นะครับเอ๊ะนะครับเอ๊ะอะไรหลายๆอย่างด้วยครับนะ นี่ครับคือการทำงาน การทำงานที่ผิดพลาด นะครับการสืบสวนสอบสวนโดยที่ไม่มีประสบการณ์ นะครับการที่ไม่มีประสบการณ์มันทำอะไรให้หลายๆอย่างที่มัน มันไม่น่า มันไม่น่าจะเป็นอย่างนั้นแต่ก็กลับ ต้องเป็นอย่างนั้นทำให้การสอบสวนการทำงานยากขึ้น ไม่งั้นเขาไม่ส่ง นะครับหน่วยนอกเข้ามาหรอก นะครับ เอฟ ซี ครับนะตำรวจเนี่ย คืออย่างนี้นะ เอฟ ซี ฟังผมนะ ตำรวจเนี่ยมันจะมีสองชุด ชุดหนึ่งก็ถูกกัน อีกชุดหนึ่งไม่ถูกกัน ก็คือสองชุดนี้ไม่ถูกกันนะ ไม่ถูกกัน ตำรวจเนี่ยมันมีการแบ่ง แบ่งพรรคแบ่งพวกกันในช่วงนั้น นะครับในนิทานนะครับนิทานนะเรื่องสมมุตินะ เรื่องสมมุตินะ ครับอันนี้ผมเข้าใจแหละบางทียุทโธปกรณ์ของตำรวจท้องถิ่นมันอาจจะไม่มี อะไรเงี้ยเครื่องไม้เครื่องมือมันไม่ถึงหรือเปล่า แล้วการสืบสวนสอบสวนมัน คือมันไม่ไม่ไม่เป็นหรือเปล่าอะไรหรือเปล่ามันก็เลยแบบทำงานยากขึ้น ทุกอย่างมันยากอะไรสิครับมันยากมันก็เลย มันก็เลยแบบว่าทำให้ทุกอย่างกระดุมอะเม็ดแรกมันผิดอะนะครับเม็ดแรกมันผิดอะนะ มันก็ผิดไปหมดอะนะครับอืม แต่ผมคิดว่า สิ่งที่ จระเข้เอามาลงให้ดูเนี่ย จระเข้พยายามที่จะสื่ออะไร สื่อเรื่องนี้หรือเปล่าเรื่องที่หมอผี ไปสัมผัสอะไรบ้านอีกหลังหรือเปล่า นะของน้าสอหรือเปล่า ในนิทานเรื่องนี้ นะ แล้วในคลิปนี้มันก็จะมีอะไรบางอย่างทุกท่านไปดูดีนะ นะครับ ในคลิปนี้มันก็เป็นคลิปที่ สื่ออะไรได้หลายๆอย่าง ที่หมอผีไปสัมผัส พลังงานอะไรตรงนั้นมันก็ ก็เป็นไปได้เยอะ นะครับ ไม่รู้ว่าใหม่ชาละวันเอามาลงเนี่ย พยายามสื่ออะไรทุกใครใครเข้าใจคอมเมนต์เข้ามาหน่อยกับนิทานเรื่องนี้ นะครับใครเข้าใจคอมเมนต์เข้ามาหน่อยกับนิทานเรื่องนี้ผมก็อยากจะ อยากรู้กันว่าเอ้ยสิ่งที่ ใหม่ชาละวันลงนี่พยายามสื่อถึงอะไรผมบางที โง่ครับหัวบางทีคิดไม่ทันบางทีมันตื้อๆวันไหนหัวโล่งๆก็คิดออก นะครับตอนไหนหัวไม่โล่งก็บื้อเหมือนกันนะอย่างวันนี้ผมก็ยังผมก็ยังมาคิดว่าสิ่งที่จระเข้เอามาลงจระเข้พยายามสื่ออะไร สื่อไปแนวไหน ว่า เพราะว่าในคลิปของหมอผีที่เอามาพูดอ่ะหนึ่งแหละ หนึ่งแหละ นะ หมอผีตำหนิเจ้าที่ตำรวจอ่ะเจ้าที่เนี่ยอันนี้คือข้อที่หนึ่งแหละ ข้อที่สองเนี่ยนะ หมอผี กระซิบกับนักข่าวช่องหนึ่ง ในบ้านหลังหนึ่งเนี่ยนี่คือสิ่งที่จระเข้เอามา มาลงให้แต่คงไม่มีอะไรครับคงไม่มีอะไร แต่ก็ก็น่าจะคิดกันได้นะ นะครับน่าคิดกันได้เพราะฉะนั้นนี่สิครับนะนี่ครับชาละวันเปิดแล้วนะครับ ใช่ ชาละวันพยายามจะสื่อ ว่าการทำงานของ ของของเจ้าที่เนี่ย ไม่รอบคอบ นะครับไม่รอบคอบ เลยทำให้การสืบสวนสอบสวนมันบานปลายมั่วอีเละตุ้มเป๊ะ หรือนะ ผมมองอย่างนี้นะอันนี้คือผมคิดแบบนี้นะ นะอันนี้ผมคิดแบบนี้ว่า ไอ้สิ่งที่ จระเข้สื่อเนี่ยเอาคลิปนี้มาลงเนี่ย เจตนาคืออยากให้สังคมเห็นถึงการทำงานของ ของเจ้าที่ตำรวจหรือเปล่านะอันนี้คือสิ่งนั้นแต่เรื่องนี้การทำงานผิดพลาดเนี่ยผมรู้มาตั้งนานแล้วแหละ ว่า ตำรวจในนิทานเรื่องนี้ทำงานยังไง เรารู้สิเราเคยสัมผัสนะ นะครับ เขาชอบทำเรื่องเล็กให้กลายเป็นเรื่องใหญ่อะ ในนิทานนะในนิทาน ชอบทำเรื่องเล็กให้กลายเป็นเรื่องใหญ่ นะครับนะ เอฟ ซี นะครับก็ลองพิจารณาดูครับสิ่งจระเข้ลงนะครับ ผมคิดแบบนี้นะคนอื่นคิดไงผมไม่รู้นะจระเข้มาลงเนี่ย มันทำให้ผมมองทำให้ผมมองว่า จระเข้กำลังสื่อ ว่า นะ จระเข้กำลังสื่อว่าการงานของเจ้าที่เนี่ย พลาดตั้งแต่เบื้องต้นหรือเปล่า ไม่กัน ไม่กันขอบ ไม่กันหลักฐานอะไรเงี้ยไม่เอาที่กันมากันอะไรเงี้ยคนมันก็เข้าไปเหยียบเข้าไปย่ำเข้าไปทำอะไรกันจน หลักฐานมันหายไปหรือเปล่าอะไรเงี้ย อืมเนี่ยคือข้อพลาด นะโอเคสิครับขอบคุณจระเข้ครับเดี๋ยว อี พี ต่อไปมันฝ่านี้ครับ มันฝ่านี้ครับโอ้โหเห็นข่าวเมื่อกี้นี้โอเคนะครับนะ มามาเดี๋ยวเราจะ ไป อี พี ต่อไปเลยสิครับนะก็สำหรับไลฟ์ในคลิปนี้ขออนุญาตจบคลิปนะครับย้ำนะครับเป็นเพียงแค่นิทาน ตำรวจนะครับนี่มาจากดาวอังคารนะครับเป็นตำรวจนะ ตำรวจอยู่ที่อวกาศนะดาวอังคารนะสิครับนะเออทุกท่านครับนะก็โอเคครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับสวัสดีครับ